จะมีความเปรี้ยวนะครับของมะขามนะครับมะขามเปียกนะครับน้ำตาลเชื่อมเป็นน้ำตาลปี๊บผสมน้ำตาลทรายนะครับผมแล้วก็ เสน่ห์นะครับของปลาแห้งจ๊ะเอ๋นะครับที่ทอดแล้วมาโขลกนะครับทานได้หลายเมนูนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้อยู่กับจ๊ะเอ๋ Channel อีกแล้วนะครับในการทำกินเกี่ยวกับปลาตะเพียนนะครับที่เราเอาไปตากแห้งนะครับเราสามารถเก็บไว้กินได้นานๆนะครับ วันนี้ผมจะพามากินยำมะม่วงนะครับปลาแห้งนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับว่าทำยังไงครับ ครับเราก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำลงไปเล็กน้อยแล้วครับแล้วก็ใส่มะขามเปียกนะครับ นี่ครับน้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะ ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะครับท่านผู้ชม น้ำตาลปี๊บเพื่อที่จะทำเป็นน้ำเชื่อมนะครับผม น้ำตาลปี๊บจะมีความหอมนะครับ แนะนำให้เป็นน้ำตาลปี๊บนะ ครับ ผมจะเพิ่มน้ำตาลทรายนะครับเป็นน้ำตาลทรายแดงอีกหนึ่งช้อนนะครับท่านผู้ชม อืมกลิ่นหอมมาเลยนะครับ ของมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะครับผม ภาพอาจจะสั่นๆนะครับผมใช้มือขวาในการคนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มือซ้ายนะครับ ถือกล้องนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะครับรอให้เหนียวสักนิดนึงแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับท่านผู้ชม ครับเริ่มจะเหนียวแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะปิดแก๊สนะครับ ครับเริ่มเหนียวแล้วนะครับแบบนี้นะครับ นิดนึงนะครับนี่ไม่ต้องเหนียวมากนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปปอกมะม่วงสับกันครับท่านผู้ชม ปอกมะม่วงนะครับใช้มะม่วงสองลูกนะครับอันนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมเพราะต้นที่บ้านยังไม่ออกลูกนะครับ ครับเราก็สับมะม่วงนะครับท่านผู้ชม เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ หอมมากนะครับแต่ว่ามีความเปรี้ยวนะครับที่ มีรสชาติที่ถูกใจสำหรับผมเลยนะครับหลายท่านชอบเหมือนผมไหมครับจะเป็นมะม่วงอะไรก็ได้นะครับที่เป็นมะม่วงเปรี้ยวครับ แต่ว่าผมชอบมะม่วงแก้วขมิ้นครับหอมอร่อยครับ ครับเราก็จะโขลกนะครับปลาแห้งนะครับที่เราจะไปทอดหรือย่างนะครับท่านผู้ชมที่บ้านทำปลาตะเพียนตากแห้งนะครับ ปลาแห้งนี้ไม่จำกัดว่าจะเป็นอะไรนะครับ ท่านใดที่ได้ปลาตะเพียนมาไม่รู้จะทำอะไรนะครับแนะนำเลยนะครับให้ทำเป็นปลาแห้งได้นะครับท่านผู้ชม เหมือนจ๊ะเอ๋ทำกินทำขายบ้านๆนะครับ แล้วก็สร้างอาชีพได้ด้วยนะครับผมนี่เป็นปลาแห้งที่รับมาจากท่าปลามะนาวหวานนะครับแพปลานะครับจากเจ๊สำรวยนะครับเจ๊สำรวยมะนาวหวาน นี่ครับปลาแห้งทำได้หลายเมนูนะครับ ก็ มากกว่าร้อยเมนูเลยแหละครับผม อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สิบสามแล้วนะครับจะเป็นยำมะม่วงปลาแห้งครับ ละเอียดตามชอบเลยนะครับท่านผู้ชม ละเอียดมากละเอียดน้อยบางคนก็ไม่ชอบนะครับแล้วชอบเคี้ยวเนาะอาจจะทำเป็น ละเอียดปานกลางนะครับ อ่าผมก็จะเอาละเอียดปานนี้นะครับผม มะม่วงนะครับเริ่มมีสีเหลืองนะครับอาจจะมีรสชาติและก็กลิ่นที่หอมนะครับ แต่จริงๆถ้าเป็นมะม่วงเขียวนะครับก็จะแบบเปรี้ยวปิดนะครับผม แต่นี่ผมว่าก็จะได้เป็นความหอมด้วยนะครับ ครับเราจะนำน้ำเชื่อมนะครับใส่ลงไปประมาณสองทัพพีนะครับผม นี่นะครับใส่สองทัพพีนะครับ แล้วก็มะม่วงที่เราสับนะครับใส่ลงไปครับท่านผู้ชมแล้วก็คนนะครับ เราใช้มะม่วงประมาณสองลูกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามลงไปด้วยปลาป่นครับ ตามลงไปด้วยพริกผงครับท่านผู้ชม น้ำปลานะครับประมาณครึ่งทัพพีนะครับใส่ลงไปเลยครับ โอมามินะครับผงชูรสนะครับตามชอบนะครับเล็กน้อย หอมแดงซอยพริกซอยนะครับเราจะเอาไว้โรยหน้านะครับเวลาเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ หอมน่ารับประทานมากเลยครับ แล้วเราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะครับ ใส่จานเสิร์ฟนะครับเราก็จะโรยนะครับด้วย พริกนะครับแล้วก็หอมแดงซอยนะครับท่านผู้ชม ตามด้วย กุ้งแห้งนะครับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับกุ้งแห้ง หรือถ้ามีถั่วลิสงคั่วก็ใส่ก็ได้นะครับผม สูตรนี้อร่อยแน่นอนครับผม จะมีความเปรี้ยวนะครับของมะขามนะครับมะขามเปียกนะครับน้ำตาลเชื่อมเป็นน้ำตาลปี๊บผสมน้ำตาลทรายนะครับผมแล้วก็ เสน่ห์นะครับของปลาแห้งจ๊ะเอ๋นะครับที่ทอดแล้วมาโขลกนะครับทานได้หลายเมนูนะครับ มาชิมกันครับท่านผู้ชม สุดยอดนะครับทำกินง่ายๆครับ อือหือ สุดยอดเลยครับ มามาครับท่านผู้ชม มากินด้วยกันครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับมากินด้วยกันครับ